มันมอนิเตอร์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับครับ
เริ่มมาหลายตัวไหมคะ มีตัวเดียวเหรอ
ปกปกติปกติที่นี่มันจะมาเป็นสักสี่ห้าตัวนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมันเราพบตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาครับที่เนี่ยครับ
เออ
แล้วเขาขึ้นมาอยู่ตรงชายฝั่งบ้างไหมคะ
มีมีที่โดนไล่กันมีเหมือนกันครับที่มา
ตัวนี้กี่กิโลประมาณเท่าไหร่น้อง
นี่กล้อง
เท่าไหร่
จับ
อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แหวกแหวกแหวก
เนี่ยโดนเนี่ย
ในกล้อง
ใช่ครับ อ่ามันจะเข้ามาครั้งละตัวครับส่วนใหญ่เข้ามาเพราะว่าอาหารมันเริ่มหมดแล้วครับบางตัวก็จะ อ่ากลับไปครับตัวเนี้ย ครับน่าจะมา
เอ่อที่นี่ไม่มี
ก่อนหน้านี้ไม่มีครับแล้วก็เราพบในวันที่หนึ่งพฤศจิกา ใช่ครับพฤศจิกาที่ผ่านมาครับแล้วก็
ไม่หมายว่าก่อนถึงพฤศจิกามาเยอะ
ใช่ครับตั้งแต่ที่สำรวจมาเนี่ยเรามีมาสิบตัว สิบตัวแต่ว่าที่ผ่านไปผ่านมาจะไปอยู่พร้อมกันที่มาเราพบในหนึ่งวันประมาณสี่ตัว ครับแต่ว่าหลังหลังจากที่เดือนหลังปีใหม่มาเนี่ยเราพบแค่ตัวเดียวที่มันมาเจอ
เขามาเขาอยู่รอดใช่ไหมเขาไป
ใช่ใช่ครับ มันจะเหมือนสลับกัน ใช้การถ่ายรูปแล้วก็จำแนกมาอัตลักษณ์ครับจำแนกอัตลักษณ์ออกครับว่าตัวนี้เป็นอะไรอย่างตัวนี้ชื่อน้องบุญรอดครับ ใช่ มันชอบรอดไปรอดมา
ครับแต่อยู่เนี่ย
ก็รอดเลยครับ
นั่นนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ผมครับ
อ่ามันมันกำลังกินหญ้าอยู่
เพื่อได้เวลาเรียกง่ายว่า
ประมาณ
จะเจอตัวอะไร
อ่า
จะมีน้องสารสินน้องท่านุ่นน้องบุญรอดน้องพายแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะตั้งชื่ออ้างอิงตามสถานที่เป็นอ่าเม็ดหญ้าชะงอเต่าครับที่เราเก็บมาที่จะเอาไปเตรียมขยายพันธุ์ต่อครับเพื่อเอาไปปลูกในที่มันเสื่อมโทรมครับ
ท่านรัฐมนตรีเผยแพร่เลยให้ไปเพาะที่
นี่เราก็มีการเพาะแล้วก็ลงไปปลูกแล้วบางส่วนครับประมาณหกร้อยกล้าที่ที่เพาะที่เราลงปลูกที่บางขวัญนะครับ
แต่แต่แต่น้ำตาพยูนนี่เป็นยาเสน่ห์ เดี๋ยวเอาน้ำตาพยูนให้หนุ่ยไป